อื้อหือ
ซดน้ำจิ้มแล้วอ่ะ
เนี่ยทุกคนแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นหัวแก้วหมดเลย
อืม กินกุ้งที่แฟนแกะให้ดีกว่า อร่อยสุดละ
ใช่อือหือ
กุ้งเผากุ้งเผา
กุ้งเผากุ้งเผา
เผา
สวัสดีครับทุกคน เรากำลังเดินทางไปซื้อกุ้งเผากันนะครับหัวมันแก้ว
ร้านอยู่แคนนี่ทุกคนตื่นเต้น
ใช่
โอเค ไปเลย
ไป
น้องยังดิ้นดิ้นอยู่เลยนะ <laughs> ซื้อเหมาพี่เอาแล้วเหรอ พาน้องเขาพักพักอยู่ เจ็บแผลเปล่า
ผมเดินทางมาจากอินเดีย
ทำไมอ่ะ
มาหาเงิน
ทำไมต้องมาจากอินเดีย
อีนี่ชอบกินถั่วบางฟรี ทิ้งลูกทิ้งเมียมาหาเงิน
เหรอ งั้น <laughs> นี่ค่ะทุกคน เข่งเลยเข่งเลย คือร้านเขาอะปกติแล้วอะเขาปิดร้านวันจันทร์ทุกคนแล้ววันนี้วันจันทร์
ดวงดีพอดีเลย
เออ แล้วเราก็แบบก็อยากกินตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
พรุ่งนี้แล้วกันจะได้ถ่ายคลิปด้วยได้รีวิวด้วยเลย ให้ทุกคนได้รู้ว่าไปด้วยกันอะไรอย่างงี้
เขาบอกน้ำจิ้มอร่อยแน่นอน
แต่เขาบอกว่าจำสูตรไม่ได้สโลแกนเขาน้ำจิ้มสุ่มอะไรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เขาปิ้งใหม่สดๆด้วยเนี่ยโหคือกลับไปได้กินเลยทุกคนเพราะตอนแรกอ่ะหนูอ่ะป้าเราไปซื้อกุ้งที่แบบว่าตลาดกลางอีกรอบดีไหม
เออ
เออ ไปเลยอะไรเงี้ย
แต่อยู่ใกล้ๆบ้าน
เนี่ยแล้วหัวแก้วด้วยทุกคน
ทีเด็ดเลยนะ
รู้สึกบ้านไกลขึ้นมาแล้วตอนนี้ โอเคทุกคนอ่ะ กินกิน
เยอะมาก
ทาดา
ไม่ไหวแล้วครับ
หิวตั้งแต่เมื่อคืน
ของน่ากินมันอยู่ตรงหน้า กุ้งก่อนเลย
แซลมอนก่อนดิ
กุ้งก่อนดิ
แซลมอนก่อนดิกินง่ายอ่ะไม่ต้องบอกอ่ะ ว้าว อุ้ยหอมมาก
หอม นะ
อืม
อือหือ
อยากมีข้าวญี่ปุ่น
อยากกินกับซอสเผ็ดด้วยนะ
เนี่ย
อ๋อ
รู้ใจไหม
รู้ใจ
อืมมันซอสมันอร่อยแล้วอ่ะ
ใช่ ซอสที่เขาทาตอนย่างอร่อยละ
ใช่ อืม
อืม อร่อยมาก
อืม
หอมมาก น้ำจิ้มซีฟู้ด
หมดแล้ว หนูเก็บน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้กินกับกุ้ง
อืม อื้อหือหนูต้องลองเลยมา โอ้ยังร้อนๆอยู่เลย
ไม่พูดไม่พูดอะไรด้วยไม่เอาอะไรแล้วทุกคน
อร่อยมากครับท้องแซลมอนมันมีความแบบ
อืม ไม่มันเกินแล้วก็ที่สำคัญคือหุ้ย
ได้เลยนี่
ไม่ต้องสุ่มทุกคน
ไง
คุณพระคุณพระคุณพระ
อื้อหือหอมมันมาก
คือไม่ได้กินกุ้ง
อ้าวแกะตัวแล้วเหรอ
ใช่เธอกินหัวเหรอ
อืม
<laughs> เอาเลยทุกคน
มา
อือหือ
อื้อหือ
น้ำจิ้มอร่อยจริง
อร่อยใช่ไหม
อืมหวานเผ็ดเปรี้ยว
เค็มครบรส
กลมกล่อม ผมไม่ได้กินกุ้งเยอะๆอย่างนี้มานานแล้วไง
รอบนี้เราก็ต้องจัดเต็มซะหน่อย
ได้มาพันกว่าบาททุกคนรวมแซลมอนด้วยนะก็คือเอาง่ายๆว่าหมดเนี่ยไม่ถึงพัน
อืม ไม่ เก้าร้อยถ้าเกิดว่าสั่งกุ้งแค่สามโลอ่ะ
อืม
พอไหม
ไปแล้ว อือหือ
อือหืออร่อยมาก
บานๆทุกคน
อืมโอ้โห
โอ้โหมันมันมันแก้วทุกตัวจริง โอ้ยตายแล้วร้านประจำสมั่งสักพักนึงเอาละหนูกินกุ้งเปล่าชัวร์เลยทุกคน
กินทุกวันละ
เจ้าของร้านน่ารักน่ารัก
ใช่ครับ
ใช่ รู้ว่าร้านเนี้ยหนูเห็นมันเด้งขึ้นในไลน์แมนแบบมานานมากเด้งเด้งน่ากินว่ะ
เอาซะหน่อย
อือหือ
กรอบมาก
เดี๋ยวจะแบบแกะรอไว้เลย
อืม
อยากกินให้หมดเลย
หัวกุ้งเอามา
เอาเลย หนูรออันติทีเดียวหนูอดเปรี้ยวไว้กินเค็ม
<laughs> อื้อหือ เขาบอกว่าลูกค้าจากลาดพร้าวไกลๆอ่ะ
ก็มาซื้อที่นี่เหรอ
ก็ซื้อที่นี่ซื้อทีนึงแบบ
เฮ้ยเขาเขาไปรู้จักจากไหนมา
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกซื้อทีนึงแบบสิบโล
ตอนนี้กำลังแข่งกันอยู่นะทุกคนหนูกับโต้งกินกุ้งเดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนรอสักยี่สิบตัวก่อนอาจจะเริ่มแบบ
ใช่ เริ่มนิ่งจะเริ่มช้าลงเบาลง
พอแล้วนะพี่บีจะให้รอว่าสี่ตัว
แป๊บหนึ่งนะ
โอเคกินหัวกุ้งรอช่วงนี้คือไปทำงานข้างนอกด้วยกันแล้วแบบว่าหนูไม่ค่อยชินเรียกป๊าป๊าว่าสมัครเท่าไหร่ก็จะเรียกแบบหลุดโต้งมามั่งอะไรอย่างงี้คนหนึ่งก็จะงงบอกว่าไม่ชินสมัครชื่อโต้ง อือหือมาชิซอยอ่ะ
อืม
ทุกคนเคยเป็นแบบ feel แบบอยู่ดีๆก็ทำอะไรก็ไม่มีความสุขปะ ว่าแบบเล่นเกมไม่ไม่มีความสุขอ่านการ์ตูนไม่มีความสุขไม่สนุกทำไม่นู่นไม่นี่ไม่มีความสุข
ทำไมอ่ะ
บางทีของอร่อยมันก็ช่วยทำให้มีความสุขได้
ใช่
ใช่ใช่ถึงแม้บางทีมันจะไม่ช่วยแต่มันจะทำให้เราอิ่มอะทุกคน อืม
พอไหม สี่ตัว ลุยลุย
อยากจะแบบตักใส่ช้อนแล้วก็กระดกกระดกน้ำจิ้มเข้าไปเลย
จิ้มเลย
เอาเลย
อืม อืม
อืม
มันมัน
อือหือ ซดน้ำจิ้มแล้วอ่ะ
อร่อยจริง
มันกำลังดีทุกคนมันไม่ได้แบบเผ็ดทรมานอ่ะ อยู่แต่ความชอบเราก็น่าจะรู้ว่าทุกคนปีปีกินเปิดหัวเลยหนูจะเป็นคนที่เก็บของที่ชอบไปกินทีหลังปีปีจะเอาของที่ชอบมากินก่อน
ทันที
อืม
จิ้มมานะ อุ้ยสีแบบน่ากินมากๆ อือหือ เนื้อแบบ ความหนุบหนับความอร่อยมากมันๆของแบบหัวแก้วอ่ะแล้วก็มันมีความกรอบๆครับทุกคน
ของตัวอะไรไม่รู้ของอะไรไม่รู้ที่อยู่ในหัวของของกุ้ง
ของ ไม่ให้อันนี้กรอบๆของเปลือกกุ้งที่เราแกะไปหมด
อืม เหรอ
อืม โอ้ย
อร่อย
อืม
มันคือคางกุ้งปะ
อันไหนครับ
ที่หนูกินเข้าไป
ก็ตรงขามันนั่นแหละ
โอ้
ภารกิจวันนี้เสร็จสมบูรณ์ครับทุกคน
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะยังไม่อิ่มทุกคน เมื่อเช้าตื่นมาคิดว่าเป็นไง
คิดว่าเออ
อ่ะไปลุ้นข้างหน้า
สงสัยจะได้กินสุกี้จินดา
<laughs> เรามีสองเมนูในใจทุกคน คือวันนี้จะเป็นคิวของการซื้อของมากิน เพราะช่วงนี้โหมคุณโต้งก็โหมงานหนัก
อืม นี่นะกุ้งกับท้องแซลมอนครับ
อืม
อือหือ หนู
อืม
อร่อยมาก ได้ความละมุนละมุนของแซลมอนด้วย เจอแล้วครับ
หนูเจอแบบทุกตัว ปีปีกินกับเนื้อเหรอ
อืม โหกินกับมันด้วย
มันกรอบ
ใช่ไหม
อืม หนูมาเล่าเรื่องแพ้ครีมให้ทุกคนฟังดีกว่าเป็นวิทยาทาน
อืม
เพราะตอนนี้หายสนิทแหละ
กินน้ำจิ้มเนี่ยกัน โอ้โห
คือหนูเป็นคนที่จะซื้ออะไรหนูจะค่อนข้างแบบดูนานมากๆศึกษาข้อมูลอะทุกคนเพราะว่า เป็นคนแพ้ง่ายอดีตเคยหลงไปใช้ครีมที่มันมีสเตียรอยด์มาก่อนตอนช่วงวัยรุ่นตอนอยู่แบบมันยังไม่มีความรู้อะไรเงี้ยตอนเด็กๆอะ ท้ายคือรักษานานมากนานมากๆคนอื่นเขาแป๊บนึงหายอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่มันพังไปแล้วทุกคน กำแพงมันพังไปแล้วอะไททันมันเหยียบเข้ามา
อืม
คือมันมันใช้เวลาซ่อมนานเพราะไททันตัวใหญ่เวียงจินตนาการนะ
ใช่ครับ
<laughs> ก็เลยต้องหาข้อมูลดีๆตอนซื้ออะไรเงี้ย ครีมตัวเนี้ย พูดทำเป็นเล่นนะหนูดูมาโคตรนานเลยทุกคน
ก่อนทุกคนซื้อของก็ต้องดูรีวิวเนาะ
ใช่ดูดูรีวิวแล้วหนูดูหมอที่เขามารีวิวส่วนประกอบส่วนผสมด้วย มีหมอสองคนที่ออกมาบอกว่าแบบเอ้ยมันใช้มันใช้ได้ง่ายสำหรับคนที่แบบว่าแพ้ง่ายใช้ได้อะไรเงี้ยคนท้องใช้ได้มี influ รีวิวด้วยตอน influ รีวิวหนูยังเฉยอยู่หนูแค่เก็บไว้แต่พอหมอเขามารีวิวถึงสองคนอะแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย
มันต้องดี
มันต้องดีแล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากจบแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหม
อยากจบก็คือจบการซื้อการขายครับ
การเฟ้นหา อืมวันนั้นพอได้มา
สวยเลย
ขวดสวยสิเป็นเหมือนเพชรอะขวดอะ
อ่าขวดแบบว้าว มันงามนะ
ให้เราเพิ่งอาบน้ำลงมาพอดีเราก็เลยบีบใส่หน้าเลยมันโนเทสเพราะเราค่อนข้างมั่นใจใช้แค่ปั๊มเดียวด้วยทุกคนปุ๊บสักพักนึงเราก็เอ๊ะมันแดงๆไง
อืม
ไม่เป็นไร รออีกรอบหนึ่งตอนเย็นแปลกๆคือตรงคางเริ่มแบบมันเหมือนเป็นทรายๆอ่ะเคยจับหน้าตัวเองแล้วรู้สึกผิวทรายๆปะไม่เคยได้เลยเคยเหรอ
อ่าอ่า เคยครับมัน
เหมือนตอนมันแพ้แดดอะไรเงี้ยบีเคยเป็นปะ
ไม่ไม่ไม่รู้เรียกว่าแพ้ไหมอ่ะแต่บีบีเป็นสายๆก็แบบโหขูดมันมากแบบเกิดเกิดเกิด
อืม ก็คิดว่าถ้าเกิดเป็นแค่นั้นมันก็เหมือนอาการเจ็บเดิมคือแบบเหมือนทาไปแล้วมันก็หายอะทุกคนเรื่องพีคมันแบบว่า เราอาบน้ำไปนอนเล่นโทรศัพท์เล่นไปสักพักสักพักนึงเริ่มคันตาคือตอนนั้นอะล้างหน้าแล้วนะ
อืม
ไม่ทาแล้วทักไปถามเภสัชมันมีอาการแบบเนี้ยต้องใช้ยังไงหรือต้องหยุดใช้หรือต้องใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะดีเองอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกให้หยุดใช้เลยนะคะอะไรเงี้ยเราก็โอเคหยุดใช้เอฟเฟกต์มันไม่หยุดแค่นั้นเลย
ไม่ได้หยุดตามที่เราหยุดใช้
อืม
มันเติบโตของมัน
เราดูจบตามันเริ่มตุยขึ้นมาแล้วข้าง ปีปีตาหนูบวมปะ
ไม่ไม่ค่อย
เขาไม่ค่อยเห็นความต่างทุกคน
ใช่ครับ
เบี้ยเป็นคนไม่ค่อยเห็นความต่างแล้วอะไรพวกเนี้ยหนูประมาณช่วงเช้าตื่นมาเข้าห้องน้ำไปดูกระจก รูปเนี้ยทุกคน แล้วหนูแบบ เออมันมันเป็นไปได้ขนาดนี้เหรอคือตอนนั้นเราไม่กังวลไม่กลัวอะไรด้วยนะตลกคือว่าเฮ้ยแพ้ครีมมันเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
อืม
แล้วเราก็เดินไปหาป๊าป๊าเพิ่งตื่นป๊าป๊าป๊าหน้าหนูบวมปะ
เราก็ดู
ตามมองให้ตายว่ะ
ตัวผมเองอ่ะเป็นคนที่มองไม่เห็นความต่างคือถ้ามันต่างแบบไม่มากก็จะบอกว่าไม่ค่อยต่าง
อืม
แต่อันเนี้ยมันแบบ ต่าง ก็เลยแบบเออก็ก็ บวมก็บวมแบบแล้วหลุดขำเลยแบบกั้นไม่ได้แบบบวม <laughs> มันฮาไม่รู้เพราะเหตุผลอะไรนะครับ
แต่ก็ไม่อยากขำเพราะกลัวหนูเสียกำลังใจหนูแบบเห็นใช่ป่ะบัวน้ำตาหนูแบบ
ใช่ก็ อืมแบบ
ตาหนูเป็นไง มันบวมตรงนี้ด้วยทุกคนมันบวมตุยเป็นก้อนอะแล้ววันนั้นคือ เขาไม่ให้หนูทำอะไรเลย
อืม
หนูนอนพักหนูนอนพัก
เนี่ยให้นอนพัก
เออหนูลุกขึ้นมาปุ๊บหนูก็นอนพักต่อไปสิ <laughs> ลุกมาทำไม <laughs> คือความเชื่อเขาคือการนอนมันทำให้หายบวม
คือคือคิดว่ามันก็รักษาตัวเองตอนนอน
มันน่าจะ รักษาใช่ แล้วแล้ววันนั้นนะโชคดีมากที่ไม่ใช่วันที่ต้องไปถ่ายงานที่ออฟฟิศอ่ะ
อ่าใช่
ใช่คือมันเว้นวันหนึ่ง
คือ แต่มันก็ใกล้อ่ะมันก็ใกล้อะคือคือมันไม่หายดีนี่แน่ๆล่ะ
อืม อืมตอนแรกหนูบอกว่าป๊าป๊าถ้าเกิดว่า หนูไม่หายหนูไม่ไปนะหนูอายคน
อืมเราก็ไป
ออฟฟิศบุฟเฟ่
อืมแล้ววันที่ไปก็ไปคลินิกพอดีครับไปคลินิกไปหาหมอ
อ่าฮะ แล้วหมอก็ดูส่วนผสมบอกว่าอืม มันก็มีหลายตัวที่ทำให้ระคายเคืองได้แล้วหนูบอกว่าเออเขาแบบว่าเขาบอกคนแพ้ง่ายใช้ได้อะไรเงี้ยคนแพ้ง่ายใช้ได้ก็จริงแต่ถ้าเกิดแพ้ก็แพ้บางคนใช้ดีดีมากเลยหมอบอก
อืม
อืมหนูก็เข้าใจ
อ่ะเนี่ยบีบีกำไปอ่ะเนี่ยทุกคนแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นหัวแก้วหมดเลย
อืม
ใช่ไหมครับเกลือท้องแซลมอน
เข้าออฟฟิศไปน้องคนแรกถามพี่น้ำไปทำจมูกมาเหรอคะ มันบวมอ่ะ <laughs> มันบวมไปหมดอ่ะ
อืม
โคตรใหญ่ใหญ่มากที่รัก
โหเนี่ย ถ้าไปกินกุ้งเผาอย่างนี้ที่ร้านแล้วเขาแกะให้ด้วยนะอืม
อาจจะไม้ละร้อยทุกคน
ใช่ครับ อือหือ
กินกุ้งที่แฟนแกะให้ดีกว่า อร่อยสุดแล้ว
ใช่
อืมเมื่อวานทุกคนโคตรเซ็งอ่ะหนูกับซ่อม ฟันบิ่น มันเป็นแค่เสี้ยวเวลาวินาทีเท่านั้น
มันเป็นจังหวะเหมือน ฟันกระตุก
เออมันมันมันกามกระตุกอ่ะ เหมือนจังหวะเราชอบกัดลิ้นโดยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ บีบี้เคยเป็น พี เอ็ม เอส ไหม
ไม่เคยครับ
หรือไม่รู้เปล่า
ไม่รู้ด้วยมั้งคิดว่า
น่าจะไม่รู้สึกตัวค่ะ
อืม
เออป่ะเบบี้ก็เป็นแต่เบบี้ไม่รู้ตัวนะที่หนูพูดตอนนู้นไงเบบี้แบบเปิดขึ้นเสียงใส่หนูอะโดยไม่รู้ตัว หรือใช่ใช่หรือเป็นช่วงเบื่อหนูหรือเปล่าไม่รู้
ใช่เหรอ อืม ไม่ครับ
ทำไมอะ
ไม่มีเหตุผลที่ต้องเบื่อครับเพราะแบบ จะมีใครที่อยู่ แพ้ครีมแล้วหน้าบวมแล้วหาได้ขนาดนี้
อย่าหวังอะไรที่มันจะดูเป็นแบบโรแมนติกหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยทุกคนไม่น่าใช่อะไรแบบนั้นหรอกค่ะ <laughs> บอกตัวหนูด้วยเนาะ
<laughs> โอ้
เบบี้เหตุผลที่แกะกุ้งเพราะเบบี้จะกินแต่หัว
ไม่ใช่อืม
คุณปฏิเสธเสียงแข็งเลยได้ขนาดเนี้ย
เพราะว่าไปแกะกุ้งให้หนูไง จะมีใครกันที่ชอบกินหัวกุ้งไม่ชอบกินตัวเนาะ
ปิดได้ไงคะ
อืม
เขาบอกว่ากุ้งแก้วคือตัวเมีย
อืมต้องเลือกแบบที่มันยังไม่มีไข่ตรงท้องมัน
อืม
เพราะเหมือนถ้ามีไข่ตรงท้องมันอะ
จะเป็นมันอ่ะ
หัวแก้วมันอะมันจะถูกเอาไปเลี้ยงไข่กุ้งที่มีไข่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เนี่ยเนี่ย
เขาจะไม่มีหัวแก้วเพราะว่าหัวแก้วคือเหมือนว่าเป็น
มีหัวแก้ว
มันก็แบบยังไม่เอาไปเลี้ยงมั้งคือหัวแก้วก็เป็นแบบสารอาหารที่ตัวกุ้งอะเก็บเอาไว้เพื่อไปเลี้ยงไข่อืม
เมื่อวานไปถ่ายงานมาทุกคนเป็นการรวมอินฟลูเอนเซอร์ถึงรวบแบบยี่สิบคนมาไว้สนามบอลการทำงานที่คนเยอะมากเราก็ไปเจอคุณม้าม่วงเรามีคนที่แบบหนูประทับใจมากๆเลยคือคิวเทลป่ะ
เป็นคนน่ารักมาก
เขา energy แบบไม่ตกเลยตั้งแต่เช้าเย็นๆคือโอ้ my god อ่ะสุดยอดมาก
ใส่พลังมาเต็มแบบตลอดถ่ายงานเสร็จประมาณห้าหกโมงเย็นเอ้ยหกโมงทุ่มหนึ่งโอ้โหนั่งหมาม่วงนั่งเมาส์แบบตอนนั้นก็มีน้องๆบางละมาดอยู่
อะไรคนอื่นเขา <coughs> กลับหมดแล้วแต่ไม่รู้เราอยู่ทำอะไรกันนะ
เออคุยกับบางละมาดแบบเพลินคุยกับม้าม่วงเพลินมากสนุกมาก
แล้วงานที่ไปถ่ายเขาเป็นพิธีกรครั้งแรกทุกคนดีนะได้ทำคู่กับเติ้ลนะไม่งั้นตาย
เออ
เติ้ลช่วยไว้แบบสุดๆอ๋อเจออูโน่เหล่าทองด้วยโอ้เจอหลายคนมาก
อืม ใช่
มันรู้สึกว่าไม่มีทีท่าว่าจะอิ่มเลย
เออ
นะหรือไม่ได้กินนานเนาะ
ใช่ครับบิวว่ามันคือความอยากที่แบบสุดยอดมากๆอ่ะอืมเหมือนห่างหายกับรสชาติอย่างเงี้ยมานานมาก
โคตรนาน ใช่เพราะช่วงก่อนหน้านี้หนูกินจืดทุกคน
ใช่ครับ
จนรู้สึกว่ามันเบื่ออาหารเพราะมันไม่อร่อยอ่ะแต่ไม่ใช่หนูไม่ได้เบื่ออาหารนี้ <laughs> แค่มันไม่เผ็ดพอแล้วดีกว่า
อืม อืมเก็บไปมื้อเย็นบ้างอ่ะคือรู้สึกว่าแบบถ้ากินอีกอ่ะไม่เหลือถึงมื้อเย็นแน่ๆเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
นี่ครับอือหือโอเคครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย